สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอสมเด็จอรหังสุคโต พิมพ์เล็กของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท องค์ที่สองนี้ก็เป็นสมเด็จอรหังสุคโต ของหลวงพ่อกวยเช่นเดียวกัน มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม